สวัสดีครับผมบ้านหลังน้อยพลังงานทดแทนครับคลิปนี้จะมารีวิวสว่านไร้สายตัวน้องใหม่ของ Makita ครับต้องบอกว่านี่คือสว่านไร้สายตัวแรกของ Makita ที่ผมได้ใช้เลยนะครับแล้วก็ผมเชื่อว่าหลายๆท่านรอคอยรุ่นนี้อยู่ถ้าพูดถึงเครื่องมือช่างไร้สายนะครับสายช่างต่างๆนะครับต้องบอกว่าไม่มีใครไม่รู้จักแบรนด์นี้แบรนด์ Makita ครับและผมเนี่ยเป็นอีกแบรนด์หนึ่งที่ผมอยากใช้มากๆวันนี้ได้มีโอกาสได้มาทดสอบใช้งานรุ่นของเขานะครับ DHP490WVE มาพร้อมแบตเตอรี่ LXT Basic นะครับแล้วก็แท่นชาร์จเป็นสว่านไร้สายอเนกประสงค์นะครับใช้ได้3ระบบเลยในนี้จะมีขันเจาะกระแทกนะครับสำหรับเอาไว้ใช้งานมีติดบ้านไว้นะครับในการประกอบตู้เตียงต่างๆหรือจะเจาะขันน็อตต่างๆจะเจาะกระแทกฝั่งพุกพลาสติกพุกเหล็กในงานช่างหรืองานบ้านครับลังของเขาจะเป็นแบบนี้นะครับน้ำหนักรวมลังอยู่ที่ประมาณ3กิโลกรัม ด้านหน้าลังจะเป็นชื่อของแบรนด์ Makita นะครับด้านข้างจะเป็นสเปคแปะไว้ด้านข้างอีกที เปิดออกมานะครับจะมีคู่มืออยู่ด้านบนนะครับแล้วก็มีสว่านแบตเตอรี่2ก้อนแล้วก็เครื่องชาร์จนะครับ เครื่องชาร์จนะครับตัวสว่านแบตเตอรี่18โวลต์2แอมป์ ก้อนที่1แบตเตอรี่18โวลต์2แอมป์ก้อนที่2ในตัวแบตเตอรี่จะมีฝาครอบนะครับขั้วมาให้ด้วย1ตัวนะครับสำหรับตัวที่เรายังไม่ใช้เราสามารถปิดไว้แบบนี้ได้เลย คู่มือการใช้งาน ให้แรงบิดสูงถึง65นิวตันเมตรปรับความเร็วได้2ระดับจับดอกได้สูงสุด13บินนะครับตรงนี้ปรับ torque ได้ถึง20นะครับระดับ20นะฮะแล้วก็วิธีการเปลี่ยนโหมดก็คือหมุนแบบนี้นะครับอันนี้โหมดเจาะนะครับอันนี้โหมดกระแทกส่วนโหมดขันก็จะอยู่ที่ torque เราก็ปรับนะครับ โหมดขันสกรูนะครับ1 2 3 4การจับเนี่ยถนัดมือมากๆแล้วก็ค่อนข้างที่จะหนึบนะฮะตัว body ต่างๆนะฮะปรับความเร็วของมอเตอร์ตรงนี้นะครับเบอร์1เบอร์2นะครับ เบอร์2นะครับหัวจับดอกนะครับเราสามารถหมุนแบบนี้ในการจับดอกคลายดอกก็ได้หรือว่าตามที่สว่านเราทำนะครับแบบนี้ LED นะครับไฟส่องอยู่ตรงนี้นะครับ ขั้วแบตเตอรี่จะเป็นแบบ MT นะครับ ดูการสปริงตรงนี้นะครับของเขานะครับ คือเวลาเราใส่ตัวแบตเตอรี่นะครับ มันจะเข้าได้แบบดีมากแล้วเวลาเราถอดเป็นการถอดที่แบบ ได้ง่ายๆเลยครับ แบตเตอรี่จะมีแบรนด์อยู่ตรงนี้นะครับ Makita ตัวนี้ไม่ใช่สติกเกอร์นะครับเป็นตัวหนังสือที่เขาทำมากับ body ตัวนี้เลยสเปคแบตเตอรี่นะครับ2ฝั่ง เช็คสถานะแบตเตอรี่ตรงนี้ ในส่วนของแท่นชาร์จแบตเตอรี่นะครับจะเป็น LXT Basic นะฮะตัวนี้ตอนที่เราเสียบปลั๊กมันยังไม่มีไฟแสดงสถานะนะครับจนกว่าเราจะเสียบนะครับตัวแบตเตอรี่เข้าไปชาร์จนะครับมันก็จะขึ้น นะฮะ สีแดงแบบนี้กำลังชาร์จนะฮะ2 แอมป์ตัวนี้นะครับใช้เวลาชาร์จประมาณ1ชั่วโมงครึ่งเต็มนะครับ เริ่มจากเนื้องานที่เป็นเหล็กก่อนนะครับผมจะเจาะนะครับใช้ดอกเจาะเหล็กนะครับปรับโหมดไปที่โหมดการเจาะนะครับ คือตัวนี้ ทำได้ง่ายมากนะครับ มาทดสอบดอกที่ใหญ่ขึ้นนะครับเป็นดอกเบอร์ 8 ซึ่งดอกเจาะที่ผมใช้ก็คือดอกเจาะของ Makita เช่นกันนะครับ ขันสกรูเข้าที่เนื้องานที่เป็นเหล็กนะครับ ต่อไปจะเป็นเนื้องานที่เป็นไม้นะครับ วัสดุที่เป็นเนื้อไม้ก็ทำได้ดีเลยครับ อีกงานหนึ่งนะครับในบ้านหรือสายช่างที่บอกว่าสำคัญมากเลยคือการเจาะผนังปูนนั่นเองนะครับตัวนี้ผมใช้ดอกเบอร์ 6 นะครับในการฝังนะพวกพลาสติกเพื่อยึดกิ๊บท่อสายไฟครับปรับโหมดมาที่กระแทกครับ เจาะได้แรงกำลังดีมากครับ มอเตอร์ของเขาเป็น DC Brushless ทนทานและแข็งแรง อีกงานหนึ่งนะครับที่สำคัญมากๆเลยคือการฝังพุกเหล็กกับแผ่นปูนหรือตอหม้อเพื่อที่จะยึดเสาต่างๆนะครับกับตัวคอนกรีตนั่นเอง ผมใช้ดอกเบอร์ 8 นะครับ พร้อมพุกตะปูเบอร์ 8 เช่นกัน ต้องบอกว่าเป็นสว่านกระแทกไร้สายที่หลากประโยชน์นะครับ เหมาะสำหรับทุกครัวเรือนหรือสายช่างเลย เพราะว่าจากการที่ผมใช้งานน่ะขันเจาะและกระแทกได้ ถ้ากระแทกได้เราก็สามารถที่จะเจาะผนังปูนในการฝังพุกพลาสติก ในการแขวนรูปแขวนชั้นต่างๆ ได้เลยนี่คือสรรพคุณที่แบบให้มาครบ แล้วก็สำหรับสายช่างนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวที่เหมาะมากๆนะครับ ในการทำงานไม่ว่าจะเป็นช่างไฟ ช่างฝ้า หรือช่างก่อสร้างก็ตามนะครับ ราคานะครับของรุ่น DHP490WVE นะครับ สว่านไร้สายกระแทกน้องใหม่ของ Makita มาพร้อมแบตเตอรี่ 18 โวลต์ LXT Basic นะฮะราคาปกติอยู่ที่ 4,880 บาท และพิเศษนะครับ มีโปรช่วงเปิด product ใหม่อยู่ที่ 3,890 บาท เราสามารถไปซื้อได้กับตัวแทนจำหน่าย Makita ใกล้บ้านทั่วประเทศได้เลยครับ ขอบคุณทุกการติดตามครับ ขอบคุณคอมเมนต์ที่สร้างสรรค์นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับ เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป เจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ